ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดขึ้นแล้วนะครับ บ้านฮักอุ๋งอิ๋งหลังใหญ่ รวมใจเป็นหนึ่งเดียว ใครเข้ากลุ่มแล้วบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ตั้งกลุ่มบ้านฮักนะครับอุ๋งอิ๋งหลังใหญ่รวมใจเป็นหนึ่งเดียวนั่นเองครับทุกคนสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะครับที่ทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ครับต่อไปนี้ศิลปินที่จะมาใหม่ทุกคนที่จะมีบ้านฮักทางวงจะเปิดกลุ่มบ้านฮักให้เองบ้านฮักศิลปินจะเป็นการดูแลของทางวงส่วน เอฟ ซี เข้ากลุ่มและไปคุยกันได้ปกติครับรักใครชอบใครเชิญเข้ากลุ่มได้ทุกบ้านและผมจะเปิดให้เริ่มแรกคือบ้านฮักอุ๋งอิ๋งหลังใหญ่รวมใจเป็นหนึ่งเดียวส่วนทางบ้านฮักนะครับที่เปิดไปแล้วมีใครมีแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่แต่ต่อไปนี้เรื่องบ้านฮักทางวงจะเป็นคนเปิดให้นะครับรักและศรัทธาแฟนๆรักกันจริงมาเลยครับนะครับโอ้โหทุกคนเรียกได้ว่านะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านบอสโจแล้วก็ทางด้านแอดมินนะครับก็ได้มีการเปิดขึ้นมาแล้วนะกับกลุ่มบ้านฮักหลังใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแล้วก็มีบ้านฮักของน้องคำแพงด้วยนะครับทุกคนอ่ะหลายๆบ้านฮักตอนนี้ก็น่าจะกำลังทยอยมาครับสำหรับศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะครับแต่ขอโฟกัสไปที่บ้านฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนเลยครับทุกคนที่ต้องบอกว่าเปิดภายในไม่กี่นาทีเนี่ยคนเข้าไปจะเป็นหมื่นแล้วครับและตอนนี้นะครับแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์กันแบบว่ารัวๆเลยคือโพสต์ภาพคู่กับน้องนะครับเต็มบ้านฮักไปหมดเลยนั่นเองครับทุกคนต้องบอกว่าเร็วมากนะครับสำหรับพลังมวลชนที่รักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะต้องบอกได้ว่าโอ้โหกลายเป็นกระแสเลยเมื่อเช้านี้ทางด้านบอสโจเนี่ยที่ได้มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องกลุ่มบ้านฮักนะครับหลายคนนะครับก็ พูดกันไปต่างๆนานาครับทุกคนต่างแสดงความคิดเห็นนั่นเองครับทุกคนแต่ส่วนตัวอุ้มอิ่มเนี่ยมองว่าบอสโจคือก็ทำถูกแล้วเพราะอะไรครับเพราะว่าบอสโจได้ทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่าบ้านฮักที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็คือให้ทุกคนทำต่อไปก็คือทำดีแล้วก็ทำต่อไปนั่นเองครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบ้านฮักอะไรต่างๆครับทุกคนของศิลปศิลปินนะครับในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางแอดมินเนี่ยที่จะเข้ามาดูแลกลุ่มบ้านฮักของศิลปินทุกหลังนะครับทุกคนอุ้มอิ่มมองว่าหนึ่งเลยก็คือเป็นการ save คอมเมนต์หรือว่า save โพสต์ต่างๆครับทุกคนให้กับศิลปินคนนั้นนั่นเองครับทุกคนเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าบางทีเนี่ยแอดมินในกลุ่มบ้านฮักหลายๆหลังก็ดูแลไม่ทั่วถึงใช่ไหมครับอย่างบางที บ้านฮักบางกลุ่มที่สร้างขึ้นมาก็คือสร้างคืออ่าแบบว่าอนุมัติโพสต์อัตโนมัติอะไรแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วคือบางคนที่แชร์ภาพที่ไม่เหมาะสมหรือแชร์ภาพอะไรที่ไม่สมควรที่จะแชร์ลงกลุ่มบ้านฮักนะครับทุกคนบางทีก็คือไม่น่าแชร์ลงหรือว่าไม่น่าอนุมัติแบบนี้ก็มีเหตุการณ์แบบนี้ก็มีเกิดขึ้นมาแล้วนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอิมมองว่าการที่ทางองค์กรเนี่ยสร้างกลุ่มบ้านฮักให้กับศิลปินเนี่ยก็คือผลดีก็คือตรงนี้ครับทุกคนแอดมินก็จะได้แบบว่าดูแลในเรื่องของภาพลักษณ์ต่างๆครับเวลาที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้แชร์รูปมาอะไรแบบนี้ครับทุกคนบางทีเป็นรูปที่เหมาะสมก็สมควรที่จะอนุมัติอะไรแบบนี้อันนี้ส่วนตัวอิมคิดเองนะครับนะต้องบอกเลยว่านะทุกคนกลุ่มนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทางด้านพี่นิกกี้เป็นคนดูแลนะครับซึ่งบอกว่าเป็นแอดมินของกลุ่มบ้านฮักหลังใหญ่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้ครับทุกคนเนาะสำหรับพ่อนิกกี้พ่อฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหรูปหน้าปกรูปประจำตัวอะไรของกลุ่มเนี่ยออกมาแล้วครับสวยงามนะซึ่งต้องบอกว่ามีโลโก้ชัดเจนแล้วก็ชื่อกลุ่มชัดเจนมากๆนั่นเองนะทุกคนสำหรับกลุ่มบ้านฮักหลังใหญ่นะทุกคนซึ่งต้องบอกว่า น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเวลาน้องตื่นเช้ามานะทุกคนน้องก็จะอัดคลิปวิดีโอส่งให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ในกลุ่มบ้านฮักเนาะทุกคนอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอเราได้เห็นน้องอัดคลิปวิดีโอลงแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าบ้านฮักแต่ละหลังเนี่ยก็รู้สึกประทับใจนะครับทุกคนที่น้องได้มีการอัดคลิปสวัสดีทุกเช้านะครับทุกคนเราจะได้เห็นนะน้องก็คือรักบ้านฮักทุกหลังนั่นเองรวมถึงบ้านฮักหลังนี้ด้วยที่เกิดขึ้นมาใหม่ครับทุกคนแล้วคนเข้าไปในกลุ่มเนี่ยเร็วมากๆนะต้องต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนอุ้มอิมก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเปิดกลุ่มไปไม่ได้ไม่กี่นาทีครับทุกคนนะครับคนเข้ากลุ่มคนแห่เข้ากลุ่มแบบเยอะมากๆแล้วตอนนี้ก็แชร์รูปอุ๋งอิ๋งนะครับกันเยอะกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนตอนนี้นะใครที่เข้ากลุ่มไปแล้วเนี่ยอ่ะอัปเดตหน่อยนะครับคอมเมนต์มาได้ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับกลุ่มใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะซึ่งต้องบอกว่าบางคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่าไม่ว่าลูกสาวจะอยู่ในกลุ่มไหนผมก็อยู่ทุกกลุ่มผมโอนเงินทุกกลุ่มนะผม support ทุกกลุ่มนะครับเราก็เห็นคอมเมนต์แบบนี้นะหลายหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะซึ่งต้องบอกว่าคนรักน้องเนี่ยไม่ว่าใครจะเปิดกลุ่มขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบ้านฮักบ้านโฮมฮักบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งลิงน้อยเนี่ยซึ่งต้องบอกว่านะคนก็คือเข้าไปทุกกลุ่มบางคนคือโอนทุกกลุ่มอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะคือคนรักน้องเนี่ยต้องบอกว่าเยอะจริงๆแล้วก็คือเราอึ้งกับกระแสของน้องมามาหลายครั้งแล้วกับการที่น้องไลฟ์สดแล้วแล้วปักหมุดเลขบัญชีภายในไม่กี่ ไม่กี่นาทีครับทุกคนคนโอนมาเป็นหมื่นนะครับโอ้โหเนาะต้องบอกว่าพลังของอุ๋งอิ๋งนี่คือ สุดๆจริงๆนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับอุ้มอิมก็อ่านสืบเนื่องมาจากของเมื่อวานนี้ครับทุกคนเนาะซึ่งตอนนี้ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับบอสโจก็คือคิดเร็วทำเร็วนี่เห็นไหมก็เกิดขึ้นมาเลยสำหรับกลุ่มของน้องนะครับซึ่งบอสโจที่ได้โพสต์บอกทุกคนเอาไว้นั่นแหละครับทุกคนแล้วก็ทิ้งท้ายเนาะสำหรับบ้านฮักแต่ละหลังที่ทำที่เปิดแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรเนาะก็เปิดไปเลยอะไรแบบนี้นะครับทุกคนสำหรับบ้านฮักของศิลปินในแต่ละหลังนั่นเองต่อไปนี้ถ้าจะมีบ้านฮักเพิ่มเนี่ยก็อาจจะต้องผ่านทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับนะวันนี้ก็ถือว่า ทางด้านบอสโจเนี่ยก็แชร์กลุ่มนะครับลงทั้งแฟนเพจแล้วก็ทั้ง เฟซบุ๊กส่วนตัวของตัวเองด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านบอสโจด้วยกันแล้วกันแล้วก็พรุ่งนี้ฝากเพลงพี่แมนมณีวันด้วยนะครับเก้าโมงตรงครับทุกคนต้องบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยปล่อยเก้าโมงแล้วก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเล่น เอ็ม วี ด้วยมี ครูเบียร์นะครับแล้วก็คุณเนเงินด้วยนะครับแล้วก็คุณ คุณบิวบองเนาะเล่นต้องบอกว่าเป็นพระเอก เอ็ม วี ที่กำลังฮอตเลยตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวมารอติดตามกันพรุ่งนี้เก้าโมงตรงนะครับเดี๋ยวมิมก็จะมา reaction สำหรับเพลงใหม่ของพี่แมนมณีวันพรุ่งนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับก็ฝากทุกคนติดตามอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยสำหรับคลิปนะครับของพี่แมนพรุ่งนี้เนาะก็ขอให้ติดหนึ่งในมาแรงด้วยก็แล้วกันนะครับบางคนบอกว่า ถ้าอุ๋งอิงอยู่ในเฟรมเนี่ยยังไงก็ติดหนึ่งในมาแรงอยู่แล้วนี้ก็ไปช่วยกันเชียร์กันดันกันแชร์กันนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ไม่มีค่ายไหนกล้าปล่อยชนนะมิมคิดแบบนั้นนะครับก็ส่งกำลังใจครับไปให้ทางพี่แมนมณีวันหรือลุงแมนด้วยก็แล้วกันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับอ่ะใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิมข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยช่วงนี้เริ่มอากาศเย็นอีกแล้วฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็เช็คสภาพรถก่อนออกจากบ้านนะครับรักทุกคนนะครับ